สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูสุนิสาสีทองครู lookmee ค่ะ
และคุณครูศิลการผิวศรีนวลคุณครูอ้อยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่ากันนะคะ ก่อนอื่นคุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปฟังเพลง เพลงนั้นก็มีชื่อว่าเพลงเสียงสัตว์นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
มาพวกเรามาฟังเสียงลูกสัตว์ สารพัดเสียงร้องมากมายเมียวเมียวเมียวเสียงแมวตัวลายวัวตัวใหญ่ร้องมอมอมอเจ้าหมูตัวอ้วนร้องอูดอูดอูด เป็ดเดินมาร้องกาบกาบกาบ เจ้ามาเห่าห้อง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  นั่นเจ้าไก่โต้งขันเอกอีเอกเอก เหมียวเหมียวมอมออูดอูดกาบกาบห้องห้องเอกอีเอกเอก เหมียวเหมียวมอมออูดอูดกาบกาบห้องห้องเอกอีเอกเอก มาพวกเรามาฟังเสียงลูกสัตว์ สารพัดเสียงร้องมากมายเมียวเมียวเมียวเสียงแมวตัวลายวัวตัวใหญ่ร้องมอมอมอเจ้าหมูตัวอ้วนร้องอูดอูดอูด เป็ดเดินมาร้องกาบกาบกาบ เจ้ามาเห่าห้อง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  นั่นเจ้าไก่โต้งขันเอกอีเอกเอก เหมียวเหมียวมอมออูดอูดกาบกาบห้องห้องเอกอีเอกเอก เหมียวเหมียวมอมออูดอูดกาบกาบห้องห้องเอกอีเอกเอก
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆในเพลงก็จะมีเสียงสัตว์ร้องน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ มีทั้งแมว วัว ไก่ เป็ด หมูนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีตัวอื่นๆอีก ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่ากันนะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีสัตว์อะไรบ้าง
ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้สัตว์ป่ากันค่ะเด็กๆ ว่าสัตว์ป่านั้นคืออะไรนะคะ สัตว์ป่าก็หมายถึงสัตว์ทุกชนิดทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ปีกแมลงนะคะ หรือว่าแมงนะคะต่างๆเลยที่โดยตามธรรมชาติเนี่ยก็จะอาศัยอยู่ในป่าหรือว่าในน้ำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงสัตว์กันค่ะ เอ๊ะเป็นเสียงของอะไรนะ ของช้างนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ มาฟังเสียงสัตว์ชนิดต่อไปเลยค่ะ ตั้งใจฟังนะคะว่าจะเป็นเสียงสัตว์ชนิดใดมาทายกันค่ะ เสียงของอะไรคะเด็กๆ นั่นก็คือเสียงของเจ้ายีราฟคอยาวนั่นเองค่ะ ยังมีเสียงสัตว์อีกนะคะ ตั้งใจฟังให้ดีค่ะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่าน่าจะเป็นเสียงของสัตว์ใดที่อยู่ในป่า ใช่แล้วค่ะ นั่นคือเสียงของสิงโตนั่นเอง เสียงต่อไปจะเป็นของสัตว์ชนิดใดนะ เรามาฟังกันดีกว่าค่ะ เด็กๆว่าเป็นเสียงของสัตว์ชนิดใดนะ ใช่แล้วค่ะ เสียงของม้าลายนั่นเองค่ะ ยังมีสัตว์อีกชนิดหนึ่งนะคะ ตั้งใจฟังเสียงให้ดีค่ะเด็กๆ นั่นเป็นเสียงของเสือนั่นเองนะคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เสียงสัตว์ไปกันแล้วนะคะ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้เสียงสัตว์กันไปเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ เอ๊ะ มีสัตว์อะไรบ้างนะคะ
มีเสียงช้างค่ะ ยีราฟ สิงโต เสือ แล้วก็ม้าลายค่ะ ซึ่งสัตว์ป่านะคะก็จะหมายถึงสัตว์ทุกชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์มีปีก แมลง และแมงต่างๆนะคะ ซึ่งโดยสภาพตามธรรมชาติจะเกิดแล้วก็อาศัยอยู่ในป่าหรือว่าในน้ำนั่นเองค่ะ
ต่อไปนะคะ คุณครูก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฝึกคิดกันนะคะ เป็นเกมเกี่ยวกับสัตว์ป่านะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นพร้อมกันเลยค่ะ
ปริศนาคำทายสัตว์ป่า เด็กๆมาดูกันนะคะ รูปงูแทนตัวงองู คือตัวสัตว์ชนิดใดนะ คำตอบก็คือสิงโตค่ะ มีใครตอบถูกไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เรามาดูข้อต่อไปนะคะ รูปลิงแทนลิงนะคะเด็กๆ คำตอบก็คือม้าลายค่ะ ข้อต่อไป ยอยักษ์สระอี รูปเรือสระอาฟอฟัน คือตัวอะไรคะเด็กๆ ยีราฟนั่นเองค่ะ ยีราฟคอยาวนะคะ สระแอ รูปเรือแล้วก็ดอเด็ก เราจะได้คำว่า คำว่าอะไรคะ เป็นสัตว์ป่าค่ะ แรดนั่นเองนะคะ แรดก็จะเป็นสัตว์ป่าจะมีนอนะคะ จะมีนออยู่ด้วย รูปไก่รอเรือสระอะ ต่อเต่าไม้เอกสระอา แล้วก็รูปยักษ์ค่ะ ใครรู้แล้วนะ คำตอบก็คือ กระต่ายนั่นเองค่ะ ต่อไปกอไก่วอแหวนสระอา รูปงู จะได้คำว่าอะไรคะ สัตว์ป่าตัวนั้นก็คือ กวางนั่นเองค่ะเด็กๆ เยี่ยมเลย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ก็สามารถตอบคำถามได้หลายข้อเลยใช่ไหมคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ
ในวันนี้นะคะ ก็มีคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ มาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฝึกอ่านออกเสียงตามกันเลยค่ะ
Elephant ช้าง Giraffe ยีราฟ Lion สิงโต Zebra ม้าลาย Tiger เสือ
เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้แล้วก็ทบทวนเกี่ยวกับสัตว์ป่ากันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำแบบฝึกหัดในเล่มธรรมชาติรอบตัว วันนี้เราจะทำหน้าที่สิบกันนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือธรรมชาติรอบตัวเด็กหน้าที่สิบค่ะ เรื่องรู้จักสัตว์ป่า สนทนาเกี่ยวกับแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า พร้อมบอกวิธีการอนุรักษ์สัตว์ป่า แล้วคัดคำตามรอยปะนะคะ ตัวแรกเลยคืออะไรคะเด็กๆ ยีราฟนะคะ เด็กๆก็เขียนคำตามรอยปะค่ะ ค่อยๆเขียนให้ตรงรอยปะนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ ตัวต่อไปก็คือช้างนั่นเองค่ะ เด็กๆก็เขียนตามรอยปะเช่นเดียวกัน มีอะไรอีกคะ ม้าลาย สิงโต และก็เสือนั่นเองค่ะ เมื่อเราคัดเสร็จแล้วนะคะ มาดูด้านล่างต่อเลยค่ะ เขาบอกว่าให้เราสังเกตภาพด้านบน แล้วกากบาททับภาพสัตว์ที่ไม่มีในภาพด้านบน อ่า ตัวแรกภาพอะไรคะ นกฮูกมีด้านบนไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ เราก็กากบาททับไปเลยค่ะ ช้างมีไหมคะ มี ลิงล่ะคะ ไม่มีก็กากบาทค่ะ สิงโตล่ะคะ มีนะคะ กระต่ายมีไหมเอ่ย ไม่มี เราต้องทำไมคะ กากบาททับรูปภาพค่ะ กวางก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะคะ ยีราฟ ม้าลายมีนะคะ ตัวต่อไปตัวอะไรนะ หมีนั่นเองค่ะ ในภาพด้านบนไม่มีนะคะ เด็กๆก็ต้องกากบาทนะคะ ภาพสุดท้ายคือเสือ มีใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดเด็กเก่งวิทยาศาสตร์ค่ะ เราจะเปิดไปหน้าที่หกนะคะ เดี๋ยวเราทำหน้าที่หกก่อนนะคะ ล้างมือให้ปลอดโรคนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆนะคะสำรวจความสะอาดของมือแล้วฝึกล้างมือเจ็ดขั้นตอนนั่นเองนะคะ โดยการเติมตัวเลขลงไปนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งตรงนี้เลยค่ะ ฝ่ามือถูฝ่ามือนะคะ เด็กๆก็เขียนเลขหนึ่งลงไป เด็กๆดูตามลูกศรได้เลยนะคะ ที่สองนะคะก็คือฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วมือถูซอกมือนะคะ เติมเลขสองค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆดูตามลูกศรเลยนะลูก ต่อไปก็เป็นเลขสามใช่ไหมคะ สามก็คือฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้วค่ะ เด็กๆก็ทำไปจนครบเจ็ดขั้นตอนเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูหน้าที่เจ็ดกันค่ะ สนทนาเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของคน แล้ววาดภาพต่อเติมหน้าตาและทรงผมของตนเอง ตามอายุที่กำหนดนะคะ อ่ะเรามาดูด้านบนก่อนนะคะ นี่ก็คืออายุสิบเดือน ห้าปี สิบปี สามสิบปี ห้าสิบปี แล้วก็เจ็ดสิบปีใช่ไหมคะ ก็จะมีความแตกต่างกันนั่นเองนะคะ เด็กๆ อ่ะเราจะมาวาดต่อเติมกันค่ะ เมื่อฉันอายุห้าปีนะคะ สมมติว่าเด็กๆเป็นผู้หญิงเด็กๆก็วาดตัวเองเป็นผู้หญิงนะคะ ห้าปีก็จะยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูวาดหน้าก่อนนะคะ ยิ้มสดใสเลย ใส่ทรงผมให้ด้วยนะคะ อ่าอันนี้ตอนห้าขวบตอนอยู่อนุบาลใช่ไหมคะ ติดกิ๊บด้วย เสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ
เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายภาพมาให้คุณครูชมที่ใต้โพสต์นี้ด้วยนะคะ
อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ